อ่าสวัสดีครับแม่เก๋ครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีจ้าสวัสดี
โอ้ยมาถ่ายคำอยู่หน่อยมื้อนี้ให้แม่เก๋พักผ่อนอย่างยินว่าเครียดเรียกว่าเขาสั่นนะครับ
ค่ะ
โอ้ยเนาะเรียกว่าเขาสั่นว่าว่าเขาจังได้ห้าน้อยสี่สามสิบยังก่อนสิบสามก็เขาตัวนี้อีก
สี่แปดกับเขา
สี่แปดก็เขาของห้าน้อยเบิดเนาะอืมประเดี๋ยวนี้มาว่าเขาอยู่ อืมกับธรรมดาแหละมีเขาไม่หลุด
ตัว
พอได้เพิ่นมักน้อยเพิ่นก็ตามไปน้อยดอกวันนี้ก็แล้วเอ้าให้แม่เก๋พักแกหน่อยขึ้นไปขึ้นมาโอ้ยไปหาตามแม่เก๋ดอกครับพี่น้องอย่าไปเที่ยวห้างห้าน้อยห้างเหล้าตรงนี้ก็เลยลงไปเหล้าน้อยเลยเนาะไปตื้อเนาะ
ค่ะ
บ่ได้อยากซื้อน้อยก็ซื้อหาซื้อท่านแต่ก็มันก็มักออกพิเศษก็ปกติหรอวะพี่พี่สามวันเนาะ
พี่พี่สามอัน
ก็เลย เออ
เฉพาะกิจก็ออกอยู่
นั่นแล้วมันสามวันนี้เอาสามวันไปก่อน
อ่า
เนาะหามันได้เนาะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ
ว่ามีซี่โทรมาอยู่มารวยเรียกไปเก๋แม่นมากเลยท่านน่ะ
โอ้สาธุ
เสียดายซื้อไม่ทันเลยท่านแม่ว่าจะซื้ออยู่ห้าน้อยนะท่านน่ะ
ฮานอย
ซื้อไม่ทันเลยท่านเนาะ
มันจะเป็นนอยใดส่วนมาก มันหลายนอยเนาะ
อืมเมื่อมันหลายน้อยตัวส่วนใหญ่เป็นกาชาติเฉพาะกิจพวกนี้เราลงมาปกติพิเศษพี่พี่นี่แหละตามมันประจำ
อืมสามอัน
แล้วรักษามันเขาเขาดีกัน
อืมปกติพิเศษ
ปกติ
VIP เลยบ่
อ่าเนาะเอาไม่เก๋อันคือว่ามันขึ้นฝันเห็นเกี่ยวกับปุ้ยเหรอวะเจ๊
ไอ้เลขออกแปดศูนย์หัวตะเอา หัวตะมาคายคำหมากให้กัน
เต้
รอตีสองเลยอ้า
ว้าวปูลืมเมืองล่าวะเหรอ
โอ้ย
ลืมไปเที่ยวล่าวของเราว่ากันมา
โม่
รถตัวใช้รถยนต์ละห่าง
เอ้ ย อืมแมนสงสัยเรามาสะเอ้ย
รถ
เรามา
ไปเบิ่งกองสลากมาปั๊บเหมารถมาประทัน <laughs> ปูอ้าวว่าเป็นอาจจะเป็นห้าน้อยก็ได้ยังหากินลึก อันนี้ว่าเป็นมุกเด้อ
ว่าปูมาอีกแล้วจ้ะผู้เก่าที่โยนเรียนหาให้
แม่นปะ
อ่า แต่ว่าแต่แต่ว่ามือมือมือคือมือไอ้ช่วงตีหนึ่งพอตื่นมาว่าตีสองสิบนาทีนะเสด็จตื่นเพิ่นมาค่ะ เพิ่นเพิ่นเอาคำหมากแปดคำห่อใส่ผ้าขาวอ่ะมาโยนให้อ่ะให้กูให้เองพะนะพอเปิดเบิ้งแปดคำในไอ้ไอ้คือเขาหูว่าเลขออกแปดแปดศูนย์ในฝันได้จ้ะเขาเปิดนับเขาหมากเอาเขาหมากแปดคำแล้วบอก
แปดศูนย์
ปูออกแล้ว
ได้จบบ่ได้ฝันน่ะ
อ๋อ เขาเขาเสียงมาบอกว่าติ
เออในฝัน อ่ะให้แล้วเพิ่นก็ย่างย่างไปวันนี้ย่างไปแล้ววันนี้ย่างไปเขาก็ย่างกลับว่าล่ะไปไปพ่อไปย่างอยู่ใส่ดูป่อง ไอ้ต้นไม้หลายๆ ไปพ่อเพิ่นเพิ่นก็โยนให้เอ้าพอเขาย่างกลับย่างกลับ ไปพ่อเหรียญสองบาท เหรียญสองบาทที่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 มี
หลังเป็น
เอ่อที่มีหลังเป็น
เรียกหงส์
เรือหงส์แล้วข้างหน้าเป็นพ่อพ่อพ่อปิยะกับเสด็จพ่อรอเก้า
ล้อเก้าอืมล้อเก้ากับล้อหาเนาะ
เอออยู่ด้วยกัน แต่ว่าเก๋บ่เคยเห็นเหรียญสองบาท
ที่เป็นสองแบบนี้
ของ เหรียญสองบาทของรัชกาลที่เก้าเก๋เคยเห็นแต่เหรียญสองบาทรัชกาลที่สิบเก๋เลยบ่ฮู้ว่าเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้ามีบ่
แบบนี้
อ่ามีบ่บ่ฮู้เพราะว่าบ่เคยเห็น แต่แต่เคยเห็นเหรียญสองบาทรัชกาลที่สิบอืม
นะครับ อัน FC ก็ว่าเป็นหยังมาเลยคือว่ามักสอนแม่เก๋ดีแท้คือแม่ครั้งแม่เก๋เราเป็นคนที่คิด แล้วเราติดอ่าง
จ้า
หมอเลยก็ต้องซอยเราเว้าบ่ซอยเราเราก็สิคิดบ่ออก
จ้า จ้า
เราก็สิติดอยู่จั่งซั้นเนาะ
จ้า
หมอขี้เขาว่าหมอเลยคือสอนแม่เก๋ดีแท้ <laughs> ต้องเข้าใจนะครับ คนที่เป็นนำกันต้องรู้จักกันเด้นะครับ
จ้า
ที่แม่เก๋เนี่ยเพิ่นคิดบ่เพิ่นสิติดอ่างทันที
เห็นเห็นเห็นเหรียญสองบาทเพราะของเสด็จพ่อปิยะกับเสด็จพ่อรอเก้าแล้วก็ข้างหลังเป็นเรือหงส์ก็เอามานำอันนั้นถือมามาไว้ในไว้เทิงหิ้งแต่ว่าเหรียญสองบาทที่นี่เราเอาไว้เทิงหิ้ง
ครับ โอ้มาเก็บพร้อม
ว่า เพราะเราไม่เคยเห็น
อืม
เราว่ามันเป็นของแปลก
มันว่าหิงพาของ
เออเอามาไว้หิ้งพระของตัวเองแล้วก็ยกมือไหว้
โอ้ได้แล้วตัวนี้มีตุ้ยเข้าแล้วตัวนี้
วัน
เอาอาจจะเป็นไทย อาจจะเป็นลาวลาวน้อยก็ได้เนาะหรือพี่น้องบ่ได้อยากเป็นไทยก็ได้กันฝันนี่ถือว่าฝันดีเด้อเนี่ย
ค่ะ
โอ้ยข่อยเขียนไว้ดอกไทยนำบวกเลยสามสามสหายเลยงวันน่ะเลยสิว่าจังไดก็สร้างเด้อ
เกมมัก
หมอรวยมากไหม
เกมมักหกหนึ่งเขียนหกหนึ่งให้เก
เด้ออืม
บวกหยังบวกไทยพร้อม
บวกไทยสามเลย
เอ๊ะ
สามกษัตริย์เลย
เอเอฟเอฟซีหนีเปล่าไม่รู้
เอาเอาอีหลีแม่นบ่ถือว่าฝันดีเด้นี่หนึ่งปูเอามาให้สองบ่ล่ะปูเอาอันข้าวหมากมาให้แปดคำบ่ล่ะ
อ่า
แล้วก็ยังไปพ้อเหรียญสองบาทของล่อเก้ากับล่อหาเนื่อมกันข้างหน้าหาหลังเป็นเรื่องหงส์เนาะ
จ้า
พอได้แล้วว่าเป็นของแปลกก็เลยมาเก็บไว้ที่หิ้ง
จ้า
คือได้แล้วนะ
อ่า
อืม
เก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 ว่ามันแปลกเกได้เอามาไว้
บ้านเลขที่เท่าไหร่ บ่บ้านเลขที่เมื่อกี้เท่าไหร่
ไอ้สะสามหกสอง
สามหกสองเด้อนะครับ
มันออกแล้วมันขึ้นหกสอง
ฮะแม่เนาะคักเถอะว่าพี่จะแนวออกเอาเสียเหรียญนี่ล่ะเหรียญอัน
เอาหกสองก่อนเด้ เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ละบ่ทันออก
เหรียญต้นในห้อยลงนี่ล่ะแม่เก๋ตีเลขว่าเปลี่ยนเนาะ
เอาพันเลขที่ก็
พี่ FC ก็ว่าบ่เลยไปคือมักตีเลขเพิ่นเนี่ยตีบ่เปลี่ยนเด้อนะครับขออนุญาตขอโทษขออภัยเนาะบางครั้ง FC อาจจะมาใหม่บ่ได้จักว่า แม่เก๋แล้วตีเลขบ่เปลี่ยนนะครับมาเลยตีซอยมาเลยตีนะครับข้ามหมากก็คือแปดเนาะเออหลวงพ่อข้ามหมากมันวงกลมบ่ล่ะก็เลยตีเก้าศูนย์แปดนะครับ
จ้า กลมกลม
ส่วนล้อหากับล้อเก้ากับเหรียญสองบาทก็เลยตีห้าเก้าสองนะครับไม่เกียร์มักหกหนึ่งมาเลยตัดให้เบิดเลยนะครับเที่ยวพี่น้องอย่าไปเที่ยวน้อยนะครับ เที่ยวลาวเที่ยวไทยก็ได้เนาะศูนย์แปดเก้าสองห้าเก้าห้าสองเก้าศูนย์เก้าแปดนะครับผู้ใดมักผู้ใดไปเที่ยวได้ทั้งสามอย่างสามกษัตริย์นี่เรามาลงให้แล้วนะครับ ราวนอยไทยเนาะ
ว่าสิ
พี่น้องอาจจะจมหมอรวยก็ได้เด้
สิงงโอ้ยเขียนหลายอย่างซะอีว่า
เล่าวก็คือมื้ออื่นเออบ่แม่นวันวันวันจันทร์
น้อยก็คือมื้อนี้
น้อยคือมื้อนี้เนาะไทยก็คือวันที่หนึ่งตุลาเด้อนะครับ เพราะว่าฝันนี่เป็นฝันที่ได้ฝันที่ปู่มาให้
จ้ะ
ฝันแบบนี้ลักษณะนี้น่าจะเป็นโชคของโชคใหญ่พุ่นล่ะคือว่าเด้อ
ฝันแต่ว่าในฝันจมคำหมากปูออกไปแล้ว เพราะว่าในจิตจิตเขาคงบอกว่ามันออกไปแล้วก็เลยบอกว่า
อืมเอา มันออกไปแล้ว ก็ว่าเป็นหยังก็เรียกหาเก้าสองนี่
ปู ปูออกไปแล้ว
อืมก็เรียกหาเก้าสองก็ได้เด้อนะครับ เอาให้โชคให้มันนะเมื่อกี้เนาะถือว่าฝันดีครับอยู่จนอดบ่ได้ลงให้สามอย่างนะครับล่าววัดจันทร์เด้อนะครับน้อยมื้อนี้ไทยวันที่หนึ่งตุลาเด้อนะครับ แคปหน้าจอไว้อย่าลืมเนาะเออเดี๋ยวสิว่าหมอรวยบ่บอกว่าหมอรวยคือบอกตาเล่าคือบ่ได้บอกไทยสิว่าเด้ฝันนี่หมอรวยมักเด้หมอรวยกินว่าเป็นไทยอยากเป็นไทยอยู่
สาธุ
ก็เลยลงไทยนํนะครับพี่น้องเห็นต่างได้ก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับจะด่าหมอรวยเด้อนะครับ <laughs> เพราะว่าหมอรวยก็ในความคิดเนาะอืม บางที่เมื่อกี้มันติดอ้างหนึ่งมันเราก็ต้องบอกซอยเราเพราะฉะนั้นเราก็ไปไม่ได้
จ้ะ
ครับต้องเข้าใจกันท่านนี่เขาจะเข้าใจกันเนาะ
ติด ติดอ่างหน่อยๆจ้ะ
อืมคือเราคิดว่าออกนะแล้วตื่นเต้นนะสิคิดเอ้ยเอ้ยเลยออกมาไป
อยู่เที่ยวเก่าแกติดอ่างจ้ะแต่ว่าติดบ่หลาย
เลยต้อง น้องปอนเลยตัวไหน
บอกบอกบอกที่หนูบอกแม่ดิสามตัว หนูบอกว่าอะไร
เออฝากน้องปอนน้ำบอกคือเตรียมแล้วเดี๋ยวอีกคลิปหนึงก็ได้เนาะน้องปอนเนาะเอาฟอไปน้ำคลิปนี้ก็ได้แต่ว่าฟังแล้วก็ซื้อเอาจดไว้เขียนไว้เนาะเดี๋ยวจะบอกอีกคลิปหนึงต่างหากเนาะน้องปอนบอกตัวใดก่อนงวดนี้
ฮะ
ที่บอกเจ้า
สี่สามห้า
สี่สามห้าเด้อนะครับ เขียนนี่ดอกเว้ยสิได้ปะเอาไปเนาะเรียกเอาคัดเอาเนาะเอาบ่เขียนเอาเขียนดอกนี่หลาย
เนาะมันหลายแบบ
สี่สามห้าน้องปอนบอกแล้วเด้อนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสิคลิปหนึงเขียนให้ต่างหากเนาะคลิปนี้ถามกันแบ่งปันนะครับพี่น้องจดไว้เดี๋ยวอีกคลิปหนึงสิแยกไปคลิปไทยต่างหากเนาะของน้องปอนเนาะ
ค่ะ
แต่ที่ว่าออกลาวแล้วบ่ออกไทยก็บ่แม่นเด้นะครับบางที่มันอาจจะออกไทยก็ได้นะครับ เพราะว่าหลายครั้งก็หลายครั้งที่เพิ่นบอกมันออกไทยไหมจังเพิ่นบอกอิหยังก็เพิ่นบอกหกห้าก็ออกเนาะออกห้าผมก็มีแต่ไทยส่วนใหญ่เป็นไทยเนาะ
จ้ะ อืม อืม แต่แต่งวดที่แล้วไม่เข้า
งวดที่แล้วก็บอกเขาได้หกสี่ยังอัน
อ๋อหกสี่ห้า
มัน มันตัดออกหกสี่อยู่นี่
ก็ใช่
อ่ามันก็ถือคือเอาเด้
แต่งวดที่เราบอกสามตัวแต่ไม่ได้ตัด
อืมมันก็
สี่หก
แม่นเพิ่นก็เขาอยู่
เด่นทหาร
พี่น้องบ่ได้ตัดซื่อๆเนาะ
เด่นทหารหก
อืมสิว่าเลขคนบ่เข้าก็บ่แม่นเด้นะครับเลขเพิ่นเข้าอยู่ เอาสำหรับพี่น้องช่วงๆมันๆนะเมื่อกี้ไม่ตุ้ยสรุป
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีนะไม่ตุ้ยสรุปอยู่ไม่ตุ้ยสรุป
ไม่อยากหัวเด้อสรุปว่าเพิ่นฝันเห็นคำหมากบ่
เออ
ลืมเด้อฝันว่าอั่นเห็นคำหมากเพิ่นคายให้แปดคำว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าเลขออกแล้วปู่คือเอามาให้ทีหลังว่าซั่นในความฝันเพิ่นบัดนี้ก็เลยเดี๋ยวไปไปเห็นเหรียญ50ตังค์เห็นบ่50 เหรียญ
เอาเอาเหรียญสองบาทเหรียญสองบาท
อ๋อเหรียญสองเหรียญสองบาท
งูอยู่ไม่กี่แม่ตีใจลอย
ไปเดี๋ยวไปเห็นเหรียญสองบาทของรัชกาลที่หยังเกาะที่สิบแต่
อืม นะเอาเดี๋ยวคอยคอยบอกแทนดอก
ว่าปานนั้นลืม
คอยว่าแล้วถือผัวให้จังซี่ล่ะผัวบอกซื้อห้าลาสตาให้บ่ยอมซื้อให้ผัวด่าตกอกตกใจแต่ว่าผัวให้
ลงหน้าลงหลัง
ผัวก็ไม่ซื้อลาสตาข้ามเมียนเฮียนบ่ยอมซื้อให้ผัวผัวให้เอาเลยมันมีกระจิตกระใจ
บ่ได้กวาดเรือนโดนแล้วเด้มื้อนี้เด้
เออผัวเลยให้เด้เอานะครับมาเลยอ่าสรุปให้เด้อนะครับว่าไปยังดอกคือว่า
อื้อหือ
หยอกล้อกันซื่อๆดอกนะครับ คนหันไม่เป็นสิล่ะท่านนี่มีสมาธิเนาะผัวให้แน่ก็คิดแต่น้ำผัวเอานะครับ
เออบ่ได้คิดเด้อ
เอาสรุปพี่น้องสรุปว่าเมื่อกี้ฝันเนาะว่าปูมาหาเนาะปูที่เคยให้อ่าเหรียญหาโยน
สรุปสรุป
จ้า
ใส่หน้าเอิกเนาะ
จ้า
ออกหาศูนย์นะครับงวดนั้นเนาะ
จ้า
งวดนี้มาเอาข้าวหมากให้ใส่ผ้าขาวห่อมาดึกเซ่คือกัน
อ่า อ่า
ก็เลยเอามาเปิดเรื่องเห็นเป็นแปดลูกก็เลยจมให้
จมผมมันออกไปแล้ว
ปูมันคือออกแล้วศูนย์แปดคือให้ซ่าแล้วท่าน
มันออกแล้วอืม อืม
นะครับปูก็ไม่ได้วางไหนแม่นบ่
แล้วก็ถือมาเสาไห้ก็ถือกลับมา แต่ว่า
โอ้
พอถือกลับมาก็มาพ้อเหรียญสองบาท
เหรียญสองบาท
อืมก็เอาคำหมากกับ ไอ้
เหรียญสองบาท
เหรียญสองบาทขึ้นหิ้งนั่นล่ะ
โอ้เหรียญสองบาทนี่เป็นล้อเก้ากับล้อหานำกัน
สี่ อ่า
แต่ว่าข้างหลังเป็นเรียกหงส์เนาะเป็นเหรียญสองบาทด้วยนะครับมาเลยตีให้เป็นห้าเก้าสองนะครับเมื่อกี้มาหกหนึ่งข้ามบางเลยมาเลยตีเป็นเก้าศูนย์แปดด้วยนะครับ
จ้า จ้า
มาเลยตัดให้เป็นแปดศูนย์เก้าสองห้าเก้าห้าสองเก้าศูนย์เก้าแปดแต่ว่าคลิปนี้มาเลยมาเป็นคลิปไพ่ได้นะครับเลยลงให้เต็ม steam เลยนะครับ เปลี่ยนเล่าวนะครับเล่าวคือวันจันทร์น้อยคือเมื่อนี้นะครับไทยก็คือวันที่หนึ่งตุลาสอง ห้าหกแปดเด้อนะครับ เอาให้โชคให้มันสุขสุขคน ขอบคุณหลายๆโชคๆเฮงๆปังๆสวัสดีครับ
บัลเลาะ